วัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK วันนี้นะคะ ดานะ แบบว่าปลื้มแล้วเราเก็บผลไม้ดาในสวนนะ แล้วดามันก็มีปิ๊งแวบขึ้นมาข้อหนึ่งซึ่งดาก็เลยว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วกูต้องเอาออกไปขยายต้องเอาออกไปแชร์เพื่อนๆเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูนี่นะคะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยวันละเท่านี้ค่ะ หรือว่าน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่วันเนาะแต่ fig เนี่ยก็คือหมดวันนี้จริงๆเหลือสี่ลูกนี้จริงๆหมด แต่ต่อไปก็คือจะได้กิน tomato ถ้าอากาศเขาดี แล้วอันนี้ก็ยังกินอยู่ได้เรื่อยๆ แล้วถั่วพวกนี้นะคะ ดาก็เล็มของดาเรื่อยๆเนี่ยกินพอกินนะคะ ดามาได้อะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ <coughs> ดามาได้ข้อคิดก็คือว่าเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การตระหนี่ขี้เหนียวไม่ได้ทำให้เรารวยนะ การลงทุนนะคะที่ทำให้เรารวย การเก็บออมนะคะ รู้จักเก็บออม แต่ไม่ใช่ไปเบียดเกษียณกับชีวิตว่าต้องขี้เหนียวต้องไปอนนู้นนนี่บีบไม่ใช่นะคะ เข้าใจด้วยนะคะ อันนี้ดาพูดในถ้าคนเข้าใจก็จะ get เลยนะ การลงทุนที่ทำให้คุณรวย อย่างดาปลูกมะเขือนะแค่ต้นเดียวดาได้กินกี่ลูก คือการลงทุนดูแลเขาดีๆก็พอ แล้วประจวบกับโชคชะตาอะไรก็คือจากดินฟ้าอากาศที่จะให้น้ำฝนให้แดดให้อะไรประจูดตรงเนี้ย เหมือนอย่างดามี fig ต้นหนึ่งน่ะ ดากินไม่พอดาได้แบ่งเพื่อนด้วย เนี่ยเห็นไหมการลงทุนนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าเปรียบเทียบให้ดูว่าเนี่ยการขี้เหนียวการไปใช้แล้วแบบตะจิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำให้คุณรวย การที่จะทำให้คุณรวยคือการลงทุนและลงทุนที่ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลานะเอาไปคิดดูนะคะเพื่อนๆวันนี้นะฝากไว้บ๊ายบายค่ะ